สวัสดีค่ะนะคะ พบกับโอปอนะคะ แล้วก็
สวัสดีค่ะ
น้องปัญญานะคะ นี่ น้องปัญญาคนนี้นะคะ วันนี้นะคะโอปอก็จะมานำเสนอกระเป๋าใบนี้ ที่อยู่ด้านในกล่องนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบรนด์ E&G นะคะ E น้ำเงินนะคะ สีกรมเนาะ เป็นสีกลมนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ให้ดู ก็ด้านในก็จะมีถุงผ้าแบบนี้นะคะ ให้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะปะปุ่มแกะแบบนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ ก็อันนี้จะใส่โทรศัพท์ได้ ปัญญาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อยประมาณนี้นะคะ ด้านในก็จะมี2ช่องเลย ด้านในก็จะมี2ช่องเลยนะคะ ลูกค้า นี่ใส่โทรศัพท์เข้าไปนะคะ ใส่โทรศัพท์ปกติได้ นี่ตรงนี้ก็ใส่ตังค์อะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็มีใส่ ช่องตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็ซิปก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ซิปก็จะปั๊มแบบนี้เลยค่ะ สวยๆ สวยมากๆเลย ตัวนี้ นี่เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบรนด์แท้นะคะลูกค้า ก็สายก็จะปรับสั้นยาวได้นะคะ ลูกค้าก็สะพายสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่ สวยเก๋นะคะ ลูกค้า สวยเก๋มากๆนะคะ อันนี้คือสะดวกไปแบบใกล้ๆ ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ ลูกค้า นี่ เห็นไหมเอ่ย
สามารถใส่ตังเข้าไปได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ใบนี้นะคะ โอปอจะให้ราคาพิเศษนะคะ ลูกค้าค่ะ ไปพร้อมกล่องนี้เลย ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ให้ราคาพิเศษเลยค่ะ ที่อื่นนี้นะคะโอปอก็จะให้พิเศษไปเลยนะคะ ราคา 190 บาทจะส่งฟรีไปเลยค่ะลูกค้า 190 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะ 190 บาทจัดส่งฟรีนะคะ นี่เลย สวยๆแบบสวยมาก สีแบบดีอะ สีแบบดีอะ
ใช่ค่ะ สวยสวยสวย
แล้วก็แบบ สะพายได้แบบว่าคือดีอะลูกค้า
ออกไปไหนใกล้ๆนะคะ ก็เดิน
โอเค